สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในบรรยากาศช่วงเย็นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็15 โมงกว่าแล้วเนาะจะ6 โมงแล้ว มาติดตามชมแนวทางของสองเซียนดังเนาะของเซียนซุ่มกับ อ.สุพรรณเนาะเอามาประชันกัน เพราะว่าเข้าไปเต็มๆของเซียนซุ่มเข้าตัวเน้นตัวเจาะให้มาแค่4หาง เข้าแบบบ่ต้องกลับ 94 ตรงๆ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง แล้วก็ของอ.สุพรรณก็เข้าไปเต็มๆ 89 แบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ตามต่อกันเนาะค่ะกราบขอบคุญขอบคุณทั้งสองเซียนเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุด แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็น ของ อ.สุพรรณ กับเซียนซุ่มเด้อพ่อแม่พี่น้อง เซียนซุ่มกับอ.สุพรรณ ของอ.สุพรรณนี่ FC รู้จักกันดีเนาะ แฟนคลับรู้จักกันดีเพราะว่าอ.สุพรรณ อ.สุพรรณลิ้นพันกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ.สุพรรณให้มาเป็นประจำเนาะอยู่ด้วยกันมานานแล้วแต่ช่วงหลังๆมานี่ เข้าๆลุดๆพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ แตกบนล่างกับผ่านมาแล้วเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงๆอยู่พ่อแม่พี่น้องจับคู่บ่ใครเข้าปานใดเนาะค่ะเนาะ นี่คือความจริง นี่คือความจริงเฮาความจริงมาเว้าเล่าสู่กันฟังแต่งวดนี้ของเพิ่นเข้าเต็มๆเข้าจริงๆเข้าจังๆเข้าทั้งบนทั้งล่างเกือบแตก3ตัวถ้าตัด ถ้าจับมาใส่นี่แตก3ตัวเด้นี่994นี่ลองเบิ่งซะแล้วเป้งเลยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่3ตัวตรงๆโลดแล้ว นี่แหละของเซียนนมเซียนนั่นช่อเชษใช่ เลขมีที่มา ของเพิ่นจับใส่กับตัวเบิ่น แตก3ตัวตรงเลยนั่น แต่ของอ.สุพรรณ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่าง9มาทั้งบนทั้งล่าง3เด้งพ่อแม่พี่น้อง4มาบน9มาบนล่างจับคู่ให้มั่นมากแต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอได้เพิ่นเน้นให้แค่2หาง ตัวนี้เพิ่นบ่ได้เน้นมาดามแล้ววงกลมให้เพิ่น มาดามวงกลมให้เพิ่นซื่อๆ แต่ก็ถือว่าปังสุดๆกราบขอบบุญขอบคุณอ.สุพรรณเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆบัดนี้มาเบิ่งว่าของเซียนซุ่ม ของเซียนซุ่มนี่อยู่ทางช่องล็อกกิกพารวย เห็นของเพิ่นเขาดีเลยขอแบ่งปันมาบ่ได้ลักมาเด้อขอมา บ่ได้ลักเอาไปคือจังช่องอื่นมาลักเอา <laughs> เว้าอีกแล้วมาดามมาติให้เว้าเนี่ยให้เว้าเนี่ยคันเฮาบ่ได้ปล่อยออกไปนะมันสิอัดอั้นพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นเข้าไปเต็มๆเด้นี่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ94ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ท่านได้มีแฟนคลับนำเพิ่นไป เซียนซุ่มมีแฟนคลับไปคันมีแล้วยกมือขึ้นแน่เด้อคอมเมนต์มาแน่ว่าได้ตามเซียนซุ่มบ่ งวดก่อนหน้านั้นกอดคอกันมานะ5445เด้อค่ะ หามาทั้งบนทั้งล่างจับตามองตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเด้อ ที่มาดามซี่ให้เบิ่งนี่จับตามองตัววิ่งตัวรูดเพิ่นหามาบนล่างได้อนี่ เพราะว่าลาวออก528งวดก่อน ล่างออก45จับคู่ให้ไม่ถูกกอดคอกันมา4กับ5 4กับ5กอดคอกันมางวดก่อนหลุดเนาะงวดแรก เป็นจังไดงวดแรกเพิ่งให้มา4งวดนึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง งวดแรกก็หลุดเนาะค่ะเนาะ งวดที่2หลุดงวดที่3กอดข้อกันมางวดที่4แตกปุ๊เลย แตกตัวเน้นตัวจอพร้อม แตกตรงๆพร้อม ว่าจังใดบาดนี้สิตามของไผบาดนี้สองเซียนนี่ ผู้หนึงให้6หาง ผู้หนึงให้4หางมาจับตามองว่าสิตรงกันบ่ ของเพิ่นสิตรงกันบ่ของสองเซียนนี่เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอพร้อมๆกันไล่ทีละเซียนเด้อ FC ว่าโอ้ก็ให้แคปหน้าจอพร้อมกันโลดเป็นหยังว่าซั่นจังบ่ได้แคปหลายเที่ยพะนะ เอ้ามาดามก็สิบ่ฮอด10นาทีแหมค่ะคันให้แคปพร้อมกันไปโลด <laughs> ก็สิบ่ฮอด10นาทีแหมพ่อแม่พี่น้องเว้ย เห็นใจกันแน่แม่เนาะ เจ้าแต่ทางเจ้าของเลยแม่เอาทางมาดามนำแน่แม่ <laughs> เนาะเอาแต่ทางเจ้าของเลยแม่ละสิไปนี่จากกันโลดแล้วว่าสิให้แคปเที่ยเดียวพร้อมกันละหนีโลดซั่นติโอ้ มันก็บ่ได้หยังล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้คุยกันเท่านั้นล่ะเนาะสิได้รู้จังไดว่าของเพิ่นเป็นจังไดมาจังไดก็ให้แคปหน้าจอของเพิ่นพร้อมกันจังซี่ซั่นตัว อันที่ไปแคปแต่เซียนกับเซียนใส่กันเนี่ยเฮ็ดจังไดเฮาสิรู้พื้นฐานเพิ่นบ่เนาะ เอาเพิ่นหาลางเที่ยคนดังเพิ่นบ่อยากไปประชันกับไผเด้ แม่นบ่พ่อพี่น้องว่า แม่นบ่อันอ.สุพรรณบางเที่ยข้อยก็บ่อยากให้เจ้าเอาไปประชันกับของหมู่เด้มาดามบัดสิว่าเด้เนาะต้องทำใจเด้อเป็นใจนักกีฬา เพราะว่าเขาหลายคนมาดามอันสิบ่อันสิเว้าบ่ไหวมันสิล้มก่อนสิล้มทั้งยืนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เข้าหลายคนคัก ต้องทำใจเด้อ อ.สุพรรณเฮาต้องประชันกันตัวนักกีฬาเฮาต้องมีแบบประชันกันไผสิชนะไผสิไปไผสิอยู่จังสินะเอาเว้าอยู่หั่นละปานใดสิอ่านตัวเลขแม่ละกวยลูกกวยหลานอยู่นานอ่านเนาะมึงนี่ว่าสิว่าได้ว่าติเอายับมายายยับมาพ่อใหญ่แม่ใหญ่บัดนี้ยับมาลุงป้านาอาของอ.สุพรรณให้มาวันนี้ลาวพัฒนา ในงวดวันที่28พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้รูด4กับ8เลขวินเพิ่นเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเลขวินจะมี2มี4มี5มี6มี7มี8 2ตัว6หาง8 58ค่ะ58 2ตัว6หาง58 68 78 04 14 24เบิ้ลจะเป็น44 88 3ตัว3 2หาง968 924 4ตัวหางเดียว2468เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของอ.สุพรรณเนาะตัวเน้นตัวจอดเน้นให้2หางเด้อค่ะเน้นให้แค่2หางเน้นไปที่68แล้วก็24 3ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง968 924 4ตัวเน้นหมดเลยหางเดียวแคน2468ปาดคืออ่านจริงแต่เจ้ามาดาอ่ะบาดนี้มาเบิ่งของเซียนมาเบิ่งของเซียนนั่นซุ่มบาดนี้พ่อแม่พี่น้องมาดูของเซียนซุ่มบาดนี้ของเซียนซุ่มสิเป็นจังใดสิเข้าสิปังบ่ชอบกระจัดขัดก็ผ่านพ่อแม่พี่น้องเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดกราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่มเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องของล็อกกิกพารวยเนาะค่ะเนาะมาดามบ่ได้ขอเพิ่นโดยตรงมาล็อกกิกพารวยเป็นผู้ขอมาให้เนาะกราบขอบบุญขอบคุณทั้งสองคนที่เป็นสื่อกลางเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เอามาแบ่งปัน FC ทางช่องของมาดามเอาเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเซียนซุ่มเซียนซุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา2 กับ 3นะคะในวันที่28คือพรุ่งนี้ค่ะวันศุกร์2กับ3 2ตัว4หางอย่าลืมว่าของเพิ่นมี4หางหนึ่งเด้เข้าตัวเน้นตัวจอเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ2ตัว4หางก็จะมี2 2 6 2 7 3 6 3 7 ตัวประกันค่ะ ตัวประกัน อย่าลืมตัวประกันเด้อ ตัวประกันก็จะเป็น 38 แล้วก็ 22 สามตัวสี่หางก็จะมี 326 327 383 322 สองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่ 26 แล้วก็ 27 แล้วก็ 37 สามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 2 เน้นไปที่ 326 327 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนซุ่มเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเซียนซุ่มเด้อ เอามาแคปหน้าจอทั้งสองเซียนบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอทั้งสองเซียน ว่าของไผสิไป ของไผสิอยู่ หรือจะไปนำกัน แล้วมีตัวไหนที่ตรงกันบ่ มีตัวไหนที่ตรงกันหรือเปล่า อ่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน อ่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง นี่จะเป็นของ อ.สุพรรณ เขียนถืกอยู่เนาะ อ.สุพรรณ ลาวพัฒนา อันนี้จะเป็นของเซียนซุ่มลาวพัฒนา มีตัวใดที่ตรงกันบ่พ่อแม่พี่น้อง บ่มีเนาะค่ะเนาะ บ่มีเด้อเนาะ ผู้หนึ่ง 4 กับ 8 ผู้หนึ่ง 2 กับ 3 อ่ะ คนละมุม มวยคนละค่ายพ่อแม่พี่น้อง ว่าจะผู้ใดจะไฟติ้งชนะเนาะ อ่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามสองเซียนนี้นะคะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ อ.สุพรรณอีกครั้งหนึ่งเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็เซียนซุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องคลิปนี้ก็ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ